สวัสดีครับห้อยวุฒิคือได้ควายงามมาบาทพี่น้องเนาะ จักบาทห้อยวุฒิ 22,000ห้อยวุฒิเพิ่นได้มาพี่น้องงามงาม22,000ผู้น้อยงาม 22,000 สูงอยู่ประมาณ133บวกลบเลยเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องควายรอ 22,000เพิ่นเปิดไว้รออีหลีพี่น้องเนาะ 22,000 กับ 500สมน้ำสมเนื้อราคาเป็นลูกพ่อดังเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้เลยของหอยอูดใบมือนี้รอคักพี่น้องเนาะลูกพ่อดังแน่นอนพี่น้องเนาะลูกพ่อหลอดแน่นอนของหอยวุฒมือนี้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยวุฒไว้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเบิ่งการต่อควายของหอยเวนิดหอยเวนิดกำลังมาต่อควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะแม่ลูกลูกผู้งามๆหอยเวนิดกำลังมาต่อรองอ่ะ มาเบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายตัวที่สอง หอยเวนิดสนตัวใด
เพิ่นว่าลูกขายแล้วนั่งแม่ผม
โอ้ลูกขายไปแล้วขายไปเท่าไหร่ครับลูกมันนี่
ขายซอยองค์แล้ว
โอ้ขายเสียองค์ไปแล้ว จักบาทครับ ฮะ โอ้62 62เสียองค์เอาไปแล้วควายงามเสียองค์เอาไปห้อยเวนิดกำลังมาจีบเอาแม่มัน <laughs> แม่มันเพิ่นอยากได้เท่าไหร่บาทนี่
สองกว่า
24โอ้24เพิ่นอยากได้24แม่สูงอยู่135บวกลบเพิ่นอยากได้24นะ เพิ่นอยากได้24แม่ใหญ่งาม ห้อยเวนิดกำลังมาจีบเอาพี่น้องเนาะ24,000แต่ว่าแม่ลูกมันนี่เอาไปแล้ว62 62 6,200เหลือแม่แม่ก็สดๆอยู่ดิพี่น้องเนาะแม่สดๆอยู่24,000เพิ่นอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศการต่อรองให้เพิ่นต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ หอยเอหอยนันนั่งอยู่บ่ท่านใดเบอร์โทรน้ำหอยนันได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิไปหาหอยนันเนาะพี่น้องเนาะไปหาเบอร์โทรน้ำหอยนันก่อน ไปหาเบอร์โทรน้ำหอยนัน หอยนันได้มาเรื่อย
ตัวละ363ไปตัวที่เหลือสักกัน
หอยนันกำลังถือต่อรอง เหลือนี่บ่หอยนัน เหลือนี่เหลือแม่ลูกแล้วก็เหลือ3ตัว เหลือ3ตัวเพิ่นกำลังต่อรองเสี่ยวน้ำเพิ่นตัวใดตัวนี้บ่ครับ
เดี๋ยว
65,000ครับ
<coughs> โอ้
ซื้อตัวละ6,000กว่าแล้วก็จะขอกำไรตัวละ200-300
โอ้
บ่ได้ห้องตัว ว่าจะเอากำไรมองเอาเงินโลด
เออ อ่ะ
หรือว่า 7,000 7,500มันก็สิไกลกันไปอีกนะ
กำลังต่อรอง เออเอาตัวละ6,000กว่า
แม่น
โอเค
ขายว่าได้พี่ขายว่าได้แฮงจะขายกันนี่นะ
โอ้เพิ่นให้ตัวละ
5,000 กว่าขายบ่ได้แล้ว
5,000 กว่าโอ้ขายไปอ่ะเหลืออยู่ประมาณนี้ ตูหรูนั่น32แม่ลูกลูกชายงามลูกสาวงามเอ้านอนอีกแล้วห้อยเอมาจะมานอนดูตูหรูเฮา โอ้มีคนมามักหลายหลายได้ตูหรูหน่อยเฮานี่พี่น้องเนาะ32แม่ลูกของหอยนันตัวนี้ตัวละ 6,000 เฉลี่ยกันเอาเพิ่นว่าพี่น้องเนาะมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยนันไว้
0981
0981
6468
6468 31หอย นันจากทรายมูลเหลืออยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องโทรมาได้โดยเฉพาะตูรู้หน่อยแม่ลูก32เพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมมาเบิ่งควายหอยวุฒพี่น้องเนาะหอยวุฒได้ควายงามมา โอ้ย หอยวุฒได้ควายงามมา สวัสดีครับหอยวุฒคือได้ควายงามมาบาทพี่น้องเนาะ จักบาทหอยวุฒ 22,000หอยวุฒเพิ่นได้มาพี่น้องงามงาม 22,000 ผู้น้อยงาม 22,000 สูงอยู่ประมาณ133บวกลบเลยเป็นควายงามเพิ่นพี่น้องควายรอ 22,000 เพิ่นเปิดไว้รออีหลีพี่น้องเนาะ 22,000 กับ500สมน้ำสมเนื้อราคาเป็นลูกพ่อดังเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงได้เลยของหอยอูดใบมื้อนี้รอคักพี่น้องเนาะลูกพ่อดังแน่นอนพี่น้องเนาะลูกพ่อหลอดแน่นอนของหอยวุฒมื้อนี้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยวุฒไว้
093
093
060
060
4732ครับ
4732โอเคหอยวุฒจากโพไซ22 500เพิ่นเปิดไว้โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอามันมาหอยวุฒขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องอยู่ในช่วงท้ายแล้วพี่น้องเนาะอยู่ในช่วงท้ายแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเนาะแม่ลูกนี่เพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะควายใหญ่เพิ่นเหลืออยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่ะ <laughs> เปิดไว้จังไดโคมนี่ครับ
44,000
44เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกชายรอพี่น้องเนาะลูกใหญ่แม่ก็ใหญ่พี่น้องเนาะลูกขาวจูนพูนเลยเนาะลูกเพิ่นเนาะลูกขาวจูนพูนเป็นลูกชายรอๆเนาะลูกเก้าเจริญสายดังพร้อมพี่น้องเนาะลูกสายดังสูงอยู่ร้อยบืนใส่ร้อยยี่เกือบ130ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะ44เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่ลูกลูกชายรอเบิ่งแม่เพิ่นอ่างใหญ่ๆพี่น้องเนาะสูง145บวกลบเลยแม่เพิ่นพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะพูดอะ แม่ใหญ่แม่คอกแม่พันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ44จ่ายลูกดีการจ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ44,000เพิ่นกำลังมาถามแยกแม่ กำลังมาถามแยกแม่ อ่ะให้เพิ่นต่อรองกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นต่อรองกันก่อน44เพิ่นเปิดไว้ มาแล้วบ่ลูก ได้ขายแล้วบ่ ฮะ มาจากไสลูก ฮะมาจากไส
เว้ยมาสั่นบ่ได้
ฮะ มาจากไส <laughs> เฮ้ จากไสก่อนจากไสก่อน โคกองโอ้โคกองไส้มูลเนาะลูกเนาะโคกองไส้มูลเพิ่นมาขายควาย
หมอแม่ลูก30,000ฮอดโคราช
<laughs> ห้อยเวียดมาต่อโอ้ห้อยเวียดมาต่อแม่ลูก30,000เพิ่นว่าแต่ว่าเฮาอยากได้44เนาะ โอ้มันไกลกันหลาย ไกลกันแห้งหลายแม่บักใหญ่พี่น้องเนาะลูกชายงามนำเพิ่นกำลังมาต่อม่านลูกพร้อมซื้อ2แถม1เพิ่นว่าซื้อ2 2ตัว3หัวใจ44เพิ่นเปิดไว้เนาะ โอเคเลยลูกชายก็งามลูกชายก็รอ อ่ะ
30,000เท่าไหร่
30,000เท่าไหร่วะซั่น
เอาหลักสี่ขึ้นรถ
เอา4ขึ้นก่อน2ตัว4ก่อน
30,000เท่าไหร่มันก็ฮอดโคราชมับแล้ว
30,000เท่าไหร่
30,000กับอีก14,000ลูก
อ่ะ เวียดไปแล้วอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้
โอ้ยจำบ่ได้เด้อ
โอ้เพิ่นจำเบอร์บ่ได้เนาะมาขอนำเพิ่นก็ได้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรไว้เนี่ยแม่นี่
080ครับ
080
701
701
3324
3324แม่ลูกลูกชายรอแม่บักใหญ่ท้องพร้อมซื้อ2ได้3ท้องอ่างลางอ่างเพิ่นดีพุ่งสร้างอ่างทองคำ44เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเป็นควายใหญ่ อ่ะเวียดกำลังมาสนใจต่อรองครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งควาย เวียดกำลังมาต่อเพิ่น <laughs> เวียดกำลังมาต่อรองเพิ่นพี่น้องเนาะกำลังมาปิดคลิปกับเพิ่นเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่น เบิ่งการต่อรอง
อาจารย์ใหญ่คือกันใช่ไหมอาจารย์ใหญ่ไม่ต้องขึ้นมาขึ้นเลย
กำไรหน่อย
อาจารย์ใหญ่ขึ้น
ได้5,000เนาะกำไร
ควายเรือสนิทเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้เบิร์ดเนาะพี่น้องเนาะก็จะปิดคลิปกับควายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือคักขายดีพี่น้องเนาะขายกันดีดีที่เหลืออยู่จูงไว้นั่นก็คือส่วนใหญ่ก็จะได้ขายแล้วที่พี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้เอาไปเข้าคอกได้ขายแล้วส่วนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือบรรยากาศการซื้อการขายควาย ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางเบิ่งเวียดกำลังต่อรอง
ไปเราลามลูกเป็ดมากินปลา
เบิ่งการต่อรอง <laughs> เวียดกำลังต่อรอง2ตัว <laughs> เบิ่งบรรยากาศการต่อรอง สิได้บ่42
ตั้งแต่พูดแล้วว่ามันหนีสิเนาะ
โอ้บ่
เอา2,000
42 88
มันตัวละ10
อืม อ้าวนี่ขึ้นเยอะพี่น้องควายขึ้นเยอะ ตลาด101เข้าให้ตัวละ15สั่นมาตรงนี้ได้ตัวละ21โอ้ขึ้นตัวละหลายพี่น้องเนาะขึ้นตัวละเยอะเลยพี่น้องเนาะ ขึ้นตัวละหลายอ่ะจากตลาด101มาตลาดยโสธรได้กำไรเยอะอ่ะ42เพิ่นสิให้บ่ โอเค อ่ะนี่เพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศการต่อรองจากหอยเวียดเพิ่นสิได้บ่42ความเพิ่นว่า อ่า อ่า <laughs> อ่ะเบิ่งการต่อรอง 42 42 42เพิ่นกำลังต่อรอง2ตัว42น่าซื้อไหม ว้าวสันว่า ไม่เอาว่าสัน เวียดว่า ยางนี่สบายแล้ววันนี้ได้แล้วครบแล้วครบโควต้าแล้วยืนเฉย อ่ะ ถ้าเบิ่งสิได้42ความเพิ่นว่าบ่ กำลังได้ถ้าบ่ได้บ่ให้ฉีดสีว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิได้กันบ่เบิ่งการต่อรองเผือกน้อยตัวนี้ยังอยู่พี่น้องเนาะเผือกน้อยตัวนี้งามงามพี่น้องเนาะมางามแต่จักบาทครับตัวนี้ จักบาท เฮาเปิดไว้
อยาก15,000ครับ
10,000 กับ 5,000เผือกน้อยงามงามบ่แม่นแคระนำบ่เนี่ยเทิงเผือกเทิงแคระพี่น้องเนาะควายแคระเพิ่นพี่น้อง
ครับครับ โอ้ยสิ 2ปีแล้วได้ครับ
อุ้ย2 ปีละควายน้อยควายแคระเพิ่นพี่น้องเนาะ
กล้วยหน่อย หาตำหนิบ่มีเลยเลย
10,000 กับ 5,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสายแคระ
ครับ เปิดไว้ราคา
หาบ่มีเด้อพี่น้องในตลาดนี่เพิ่นว่า2 ปีแล้วเอาไปเป็นพอคอกพอไข่พอพันธุ์เผือกด้วยแคระด้วยเพิ่นว่าพี่น้องเนาะมาจากไสล่ะครับผม
สีสวย จากประการครับ
ตาการบ้านใด
วันกุศกรครับ
โอ้บ้านกุศกรโคกจานเฮานี่ตัวนี้
ตำบลกุศกร ครับผม
บ้านกุศกร
ก็คือโคกจาน
มีฟาร์มดังได้บ้านกุศกรอยู่ทางเขาเนาะ
ครับ
ซ้ายมือเนาะขั้นไปจากตะการเฮา ผมก็เคยอยู่หั่นอ่ะกุศกรโคกจานเฮา15ผมเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเคเลยอ่ะ เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต
085
085
770
770
4733โทรหาได้เลยครับไปส่งพร้อมคุยตกลงราคากันแล้ว
4733พี่น้องเนาะโทรหาได้เลยไปส่งพร้อมตกลงราคากันแล้วคันเมื่อทางตะการพืชผลนี่ส่งฟรีเลยเพิ่นว่าโอเคโอ้ยงามพี่น้อง
ไกลก็ไปส่ง
ไกลก็ไปส่งเพิ่นว่าอุ้ยสมางามแต่เนาะขาวงามอีหลีพี่น้องเนาะสะอาดมากเลยเป็นควายแคระควายเผือกหน่อยเฮาเนาะโอเคจากสกรกุศกรโคกจานเฮา โอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเคเลย
ต่อรองได้อยู่หรอก
ต่อรองได้เนาะต่อรองได้เอามาหลายอยู่บ่ครับมื้อนี้
ผมเอามา5 โตครับ
โอ้เหลือเท่านี้
ครับ
โอเคเลยเฮามาหลายบ่จากกุศกรเฮา
มาหลายคน
มาหลายคนอยู่ติโอ
มาพูดทั้งนั้นมาหลายอยู่
้ เนาะ จากตะการพืชผลนี่มาหลายตัวมาตลาดยโสหลายหลาย ทางห้วยฝ่ายก็มาหลาย
ถึงหัวถึง
ล่องนำคุณบันโคเก๊กเข้าเนาะทางนั้นลาดส้มดีก็มา เสียนัดกระดาษสมดีเนาะ เสียนัดเป็นกระดาษสมดีมาหลายลาดสมดีสีสุกทางนั้น
เดี๋ยวนัดกับทั้งบ้านเดียวกันนะ
โอ้บ้านเดียวกันเนาะโอเคคุสกรโคกจานเฮา ไอ้เลิศเพิ่นอยู่จังได๋สบายดีบ่ไอ้เลิศลุงบันกุ้งนะคู่เลิศนั่น
ผู้เลิศ ครับก็รอบที่ไกลอยู่นะ
โอ้รอตีไกลบ่โอ้ฝากความคิดฮอดคิดถึงนี่เด้อไอ้เลิศเฮา
ครับผมเห็นเพิ่นอยู่เรื่อยอยู่
บุญเลิศ ว่าไอ้เลิศ
บอกเพิ่นฟัง
ครูสวัสดิ์ว่าท่านเพิ่นจำได้อยู่ดอกไอ้เลิศไอ้เลิศ
อาจารย์สวัสดิ์เนาะครับ
ครับผมอาจารย์สวัสดิ์ขอบคุณหลายๆหมานครับผมนี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านสมหวังอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเอาคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ